วัดป่าปาลักเชน ตำบลเขาวง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาวัดป่าเคียนพิง โดยมีเจ้าอาวาสคือ หลวงพ่อสมบัติวรลาโภ ภายในวงเล็บปาลักเชน ได้มีดำริจะสร้างพระพุทธรูปหินทราย ปางคันธาระแบบนั่ง ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หน้าตัก สิบ เมตร สูง ยี่สิบ เมตร เพื่อเป็นที่ระลึกนึกถึงพระคุณอันประเสริฐของพระองค์ และเพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของลูกหลานชาวพุทธทั่วไป ได้เคารพได้สักการะในอนาคตได้อย่างยาวนานหลายร้อยปี จึงขอเชิญชวนชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ สร้างพระพุทธรูปหินทราย ปางคันธาระแบบนั่ง โดยจะร่วมบุญออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง แปด เก้า สาม สี่ แปด หนึ่ง ชื่อบัญชี หลวงพ่อสมบัติปาลักเชน โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก หก วัดปาลักเชน ตำบลเขาวง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาวัดป่าเคียนพิง